จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงอาลิสาอนายาตุลา จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 46 สังกัดโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเสนอเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโรค Office Syndrome ค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยนะคะ กับวัยทำงานอย่างเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนะคะว่านักกายภาพบำบัดนะคะ จะให้วิธีการป้องกันหรือการออกกำลังกายอย่างไรได้บ้างค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคที่พบบ่อยกับวัยทำงานนะคะก็คือโรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อของเรานะคะ Office Syndrome ค่ะเดี๋ยวเราจะมารับความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคนี้นะคะเกิดขึ้นอะไรได้อย่างไรนะคะกับน้องนักกายภาพบำบัดค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราให้น้องแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่าว่าชื่ออะไรนะคะอยู่ที่ไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนาริต้าเบญกันมณีนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อต้าค่ะน้องต้า
น้องต้านะคะเป็นนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลอิงคยุทธบริหารนะคะค่ะก็อย่างที่พี่เกริ่นไปนะคะว่าโรคที่พบบ่อยเนี่ยวัยทำงานเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ไปทำงานเลย
รู้สึกปวดเมื่อยตาม
อืม
ไหล่ตามบ่าบางทีก็ปวดหลังหรือปวดหัว
อืม
เขาเรียกไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมาค่ะเขาบอกว่าเป็นโรค Office Syndrome Office Syndrome คืออะไรคะ
อืม โรค Office Syndrome นะคะ มันก็จะเป็น โรคที่ยังไม่ถึงกับโรค แต่มันเป็นอาการที่อยู่ในกลุ่มของโรค Myofascial Pain Syndrome ค่ะ ซึ่งมันเป็นอาการที่มีการปวดกล้ามเนื้อบริเวณบ่าหลังคอหรือว่า ข้อมือด้วยนะคะ ซึ่งมันมักเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้กล้ามเนื้อกลุ่มนั้นเป็นระยะเวลานานซ้ำๆอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้มันเกิดการอักเสบขึ้นมาใช่
อืม
โดยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอย่างเช่น Office Syndrome เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้รับการรักษาหรือป้องกันอย่างท่วงทีเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการแบบเรื้อรังได้ จะทำให้มีอาการปวดหัวอย่างที่พี่สาบอกเมื่อกี้ได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วคน เขาเรียกว่าอะไรคะประเภทไหนหรืออาชีพอะไรคะที่พบบ่อยที่จะเป็นโรค Office Syndrome ได้คะ
ในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในกลุ่มคนวัยทำงานใช่ไหมคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยหลังจากโควิดก็จะมีนักศึกษาที่แบบเขาเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่ามีพวกเทคโนโลยีก้าวเข้ามาทำให้เด็กต่างๆเนี่ยมีการก้มหรือว่าเล่นจอคอมมากเกินไปใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ใช่ในปัจจุบันในวัย 20 ต้นๆอะไรเงี้ยก็สามารถเป็นอาการ Office Syndrome ได้เหมือนกันใช่
ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นโรคที่เราเหมือน กล้ามเนื้อณจุดนั้นใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช้งานมากเกินไป
อยู่ค้างมันนาน
ใช่
อยู่ค้างมันก็เลยเกิดภาวะอักเสบเรื้อรังนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าหากว่าใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นมากก็จะทำให้เกิดโรคนี้ได้แล้วกล้ามเนื้อส่วนใหญ่
ใช่ ใช่
เป็นส่วนไหนคะส่วนไหนคะก็คือพวกบ่าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ใช่หลักๆเขาจะก็จะเป็นที่บ่าเป็นหลักเพราะว่าเราจะใช้ การโค้งตัวเวลาพิมพ์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานออฟฟิศใดใช่
อ๋อ มันก็เลยทำให้จุดกล้ามเนื้อตรงนั้นเหมือนโดนใช้งานหนักใช่ไหมคะ
ใช่
อันมียกตัวอย่างรูปภาพให้ดูนะคะเป็นในส่วนตรงไหนคะน้องต้า
ส่วนตรงนี้เลยค่ะกล้ามเนื้อ trapezius ตรงนี้นะคะที่บริเวณบ่าหลังตรงด้านหลังตรงนี้ยาวๆลงมาเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีบริเวณคอกล้ามเนื้อ scalene splenius ตรงนี้ที่คอ แล้วก็มีช่วงบ่ากล้ามเนื้อ deltoid หรือว่ากล้ามเนื้อ infra ที่มันสามารถร้าวลงแขนได้ หรือไม่ก็ร้าว Upper trap จะเป็นการจี๊ดขึ้นหัวใช่
อ๋อ
แค่นั้น
คือมันอาจจะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าปวดบ่าแต่ทำไมเราถึงปวดหัวด้วยก็คือมันร้าวขึ้นหัวกับร้าวลงแขนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ จะมีแล้ว
แล้วกลุ่มอาการที่พบโรค Office Syndrome อะค่ะก็คือส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นพวกชาวออฟฟิศใช่ไหมคะอ๋อก็คือคนที่นั่งทำงานนานๆใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเป็นชาวออฟฟิศ ใช่ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการเด็กนักเรียนค่ะในวัย 20 ปีหรือว่าแบบในกลุ่มมหาลัยอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้คอมในการเรียนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้
อาระบบ โซเชียลที่เพิ่มเข้ามาพ่วกอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เข้ามาก็อาจจะทำให้เราต้องใช้งานตรงนั้นไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะใช่
มันมีอาการอะไรบ้างคะจะได้ป้องกันได้ถูกอาการของ
อาการ
โรค Office Syndrome อะค่ะ
ก็คือมีอาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สาเหมือนกับที่เรารู้
ค่ะ มันจะปวดยังไงคะ
มันจะปวดแบบจี๊ดๆปวดเมื่อยตืลอดเวลาแบบไม่รู้สาเหตุว่ามันมาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันก็จะเริ่มเป็นแล้วเหมือนกับปวดเวลาเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยนานๆใช่
อ ม ค่ะ ก็คือ อยู่ตรงนั้นนานๆมันก็เริ่มมีการปวด
ใช่
แล้วก็รู้สึก ปวดจี๊ดๆแบบนี้
จี๊ดใช่
เออช่วงนี้พี่ปวดหัวบ่อยก็อาจจะเป็น
ปวดหัวใช่ไหมคะ ใช่
Office Syndrome ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนใหญ่ที่หนูซักประวัติมาคนไข้ทั่วไปนะคะก็จะมีอาการปวดบ่าตอนแรกเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ปวดเยอะมากตอนแรกก็จะมีอาการปวดเมื่อยทั่วไปเดี๋ยวนอนพักก็ดีขึ้นหรือว่าแบบยืดเหยียดนิดหน่อยก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าพอเป็นนานๆขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตลอดเวลาทำงานไม่ได้เลยก็คือจะรบกวนชีวิตประจำวันเยอะมากก็เลยต้องมาพบกายภาพใช่มีปวดหัวขึ้นหัวลงหลังอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนักเลยค่ะ
ค่ะ อืม อื ม อืม แล้วการรักษาอะคะมีพอเราปวดแบบเนี้ยมันมีการรักษาอะไรบ้างอะคะหมายถึงวิธีการรักษาอะค่ะ
อืมถ้าในช่วงแรกๆนะคะเราก็จะสามารถแบบยืดเหยียดได้เองได้รู้วิธีการ
อ๋อก็คือถ้าออกกำลังกายเองอาค่ะ
ใช่ รู้วิธีการออกกำลังกายแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นหนักแล้วแล้วเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะจัดการความรู้สึกปวดตรงนั้นได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาพบหมอแล้วก็มาพบแบบกับนักกายภาพเพื่อที่เราเนี่ยจะใช้เครื่องมือต่างๆในการรักษาด้วย
อืม อ๋อเป็นเครื่องมือที่ไม่คือพูดง่ายๆคือใช้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเครื่องมือกายภาพเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะรังสีอะไรนะคะ
มี เป็นคลื่นค่ะคลื่น
เป็นคลื่นใช่ไหมคะ
เสียงคลื่นกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ซึ่งมันจะส่งผ่านกล้ามเนื้อตรงนี้
ใช่
ไปช่วยบรรเทาอาการปวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยาต้องใช้ไหมคะ
คือมัน ยาถ้าสมมติว่าเรากินแล้วมันดีขึ้นช่วงแรกๆก็สามารถกินได้ถ้ามันปวดมากแบบ
อืมก็คือยาแก้ปวดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ทนไม่ไหว ใช่ยาแก้ปวดทั่วไปแต่ถ้าไม่กินก็ได้ค่ะเราจะก็จะใช้การออกกำลังกายการยืดกล้ามเนื้อหรือว่าการใช้เครื่อง
อืม
shock wave อะไรได้เหมือนกัน
แล้ว น้องต้านักกายภาพบำบัดแนะนำให้ใช้อะไรดีคะ
ถ้าหนูจากนักกายภาพนะคะก็คือการออกกำลังกายจะช่วยได้ดีที่สุดคือืเราช่วยได้ตัวเองคือไม่ต้องพึ่งใครแล้วก็
ค่ะ อ ม
ถ้าเราทำได้ดีได้ทุกวันมันก็จะดีขึ้นตามกาลเวลาของมันคือแบบมีวิจัยรองรับเรียบร้อยแล้วใช่
ก็เหมือนว่าเล่นคอมไปนานๆรู้สึกปวดเมื่อยเราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อหน่อยสัก
ยืดกล้ามเนื้อ
ทำงานไปสัก2ชั่วโมงยืดกล้ามเนื้อสัก 10-15 นาทีให้มันได้คลายตรงนั้นใช่ไหมคะเปลี่ยนอิริยาบถนะคะวันนี้จะมีสอนการยืดกล้ามเนื้อให้ไหมคะ
ใช่ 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 มีค่ะมีท่ายืดแล้วก็ท่าออกกำลังกายเลย
เดี๋ยวเรา โอ้กี่ท่าคะวันนี้
ใช่ ประมาณ5ท่าได้
5ท่าใช่ไหมคะเป็นท่าที่สามารถ
ใช่
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรใช่ไหมคะทำ
ใช่
เองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ หรือว่ามีอุปกรณ์สักนิดที่สามารถหาได้ตามบ้านทั่วไปก็ได้แบบขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว อ๋อก็คือ มา adapt มาใช้ในการ
ใช่
เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนั้นรู้สึกหายล้าใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นท่าออกกำลังกายอะไรบ้างนะคะอาจจะสอดแทรกโดยการที่ การสาธิตการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีทันสมัยในปัจจุบันนี้นะคะว่ามันส่งผลยังไงกับกล้ามเนื้อนะคะค่ะสำหรับการรักษาของนักกายภาพบำบัดนะคะที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะว่ามีทั้งการยืดกล้ามเนื้อออกกำลังกายด้วยตนเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการใช้เครื่องมือแพทย์นะคะก็เดี๋ยวให้น้องลิต้านะคะแนะนำว่าเครื่องมือประเภทไหนนะคะเป็นการรักษาผู้ป่วยนะคะที่ได้ประสิทธิภาพหรือมันมีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงนะคะบางคนอาจจะไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมออาจจะไม่ได้ใช้เครื่องมือหรือบางท่านนะคะ
ใช่
มาโรงพยาบาลคุณหมออาจจะแค่แบบว่าใช้เครื่องมือไปเลยไม่ต้องยืดการรักษามันอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวให้น้องลิต้าแนะนำหน่อยดีกว่าว่าโดยทั่วไปแล้วมันมีเครื่องมืออะไรบ้าง
ค่ะก็โดยปกตินะคะเรานักกายภาพเนี่ยจะต้องมีการประเมินความรุนแรงของตัวโรคก่อนว่าเราจะต้องรักษายังไงถ้าสมมติว่ามันไม่ได้รุนแรงมากหรือว่าการเราสามารถออกกำลังกายเองที่บ้านได้เราก็จะสอนการออกกำลังกายไปก่อนหรือว่าการยืดกล้ามเนื้อไปก่อนใช่ไหมคะ
แสดงว่าเครื่องมือเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยคนนั้นอาจจะเป็นเรื้อรังไปแล้วใช่ไหมคะคือยืดด้วยตัวเองไม่ไหวแล้วก็ยังปวดยังไม่หายสักทีก็เลยต้องใช้เครื่องมือไอ้เครื่องนี้คือเครื่อง
ใช่ หนักมากใช่ ใช่ ประมาณ ใช่ เครื่องนี้นะคะจะเรียกว่าเครื่องอัลตราซาวด์เครื่องนี้มันก็จะช่วยในการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อที่มันเป็นจุด trigger point หรือว่ามันเป็นจุดเวลาเรากดแล้วมันจะจี๊ดขึ้นหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันจะช่วยลดการอักเสบตรงนั้นแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดเพราะว่าเวลามันมีจุดกดเจ็บเนี่ยเลือดมันก็จะไปคั่งอยู่จุดนั้นเยอะทำให้ออกซิเจนมันไหลเวียนได้ไม่ดีแล้วก็เกิดอาการปวดเพิ่มมากขึ้นได้ใช่
เดี๋ยวเราให้เรามาสาธิตจุดที่เขาทำหน่อยดีกว่าอย่างที่เราแจ้งไปก่อน ข้างต้นว่า กล้ามเนื้อตรงบริเวณเรายกตัวอย่างเป็นบ่าก็แล้วกันเนาะมันจะได้เห็นชัดเจนว่าจุดที่ฉันปวดใช่โรค Office Syndrome หรือเปล่านะคะผู้ป่วยสาธิตเรามาแล้วนะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเป็นนักกายภาพบำบัดของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะให้สาธิตให้ดูว่าถ้าคนที่ปวดโรค Office Syndrome เนี่ยจะปวดตรงบริเวณกล้ามเนื้อตรงไหนคะน้องต้า
ส่วนใหญ่นะคะจากคนที่ทำงานเนี่ยก็จะมีการหลังค่อมใช่ไหมคะในการพิมพ์พวกคอม
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ไหล่เราก็จะอยู่แบบนี้จนกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้ค่ะที่หนูโชว์เมื่อกี้พวกกล้ามเนื้อกลุ่ม
อืม
trapezius ตรงนี้มันถูกยืดออกทำให้ความแข็งแรงเนี่ยมันลดลงแล้วก็เกิดการอักเสบเกิดการปวดเมื่อยเพิ่มมากขึ้น
อืม
โดยเราจะ
ปวดตรงนี้
ใช่ประมาณตรงนี้เลยค่ะกล้ามเนื้อตรงนี้ด้านหลัง
ค่ะแล้วมันจะปวดไปที่ไหนคะปวดตรงนี้
เวลาเรากดหาจุด trigger point จุดที่จี๊ดอะค่ะมันก็จะมีการขึ้นหัว
อ
กดบริเวณตรืงนี้มีขึ้นหัวขึ้นใช่เราก็จะใช้
ม
อัลตราซาวด์ที่เราได้อธิบายไปเมื่อกี้นะคะทำการวนบริเวณจุดที่มีอาการจุดกดเจ็บตรงนี้ค้างไว้
แล้วมันคือยังไงคะการทำงานคือคลื่นมันจะส่งลงไป
ประมาณ คือ ใช่ คือมันจะส่งลงไปยังจุดที่เราปวด
อืม
สาธิตให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ ต้องทาเจลอัลตราซาวด์ก่อน
ใช่ค่ะเพื่อให้เป็นตัวนำให้คลื่นลงไปยังกล้ามเนื้อที่เราปวดได้
อื ม
เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเปิด ตัวอัลตราซาวด์ แล้วก็เราก็จะแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งให้ผู้ป่วยของเรารู้สึกจี๊ดๆมันจะตื้อๆหน่วงๆลงไปข้างใน
รู้สึกหน่วง
ใช่
ไม่ต้องตกใจกับความหน่วงนั้น
รู้สึกไหมคะ โอเคเริ่มถ้าเริ่มรู้สึกแล้วเราก็จะวนบริเวณกล้ามเนื้อ ระหว่างนั้นใช่
อืม
แล้วเราก็จะกลับมาจี้อีกรอบนึงเพื่อให้จุดกดเจ็บของเราเนี่ยลดการอักเสบลงไป
แสดงว่า ตอนที่เรา ส่งคลื่นลงไปเนี่ยผู้ป่วยอาจจะ รู้สึกว่ามันหมายถึงว่ากระแสคลื่นเนี่ยมันอาจจะขึ้นศีรษะหรือลงตรงบริเวณแขนก็ได้ถูกไหมคะ
ได้เหมือนกัน
อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการรักษาในรูปแบบของที่ใช้เครื่องมือทางการแพทย์นะคะในกรณีของที่ผู้ป่วยที่ป่วยปวดเรื้อรังถูกไหมคะ
ใช่ บริเวณบ่าใช่
บริเวณบ่านะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าเราสามารถทำเองที่บ้านไม่สะดวกไปโรงพยาบาลอันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นการออกกำลังกายแทนนะคะเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกัน3คนเลยค่ะให้ผู้ป่วยทำด้วยนะคะแล้วก็น้องลิต้านะคะนักกายภาพบำบัดทำด้วยนะคะแล้วก็ดิฉันก็อยากจะทำเหมือนกันค่ะเพราะดิฉันก็ปวดโรคนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราให้ผู้ป่วยเตรียมตัวหน่อยนะคะ
ตัดก่อนไหมพี่สา
เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวการออกกำลังกายกันค่ะว่าจะทำกี่ท่านะคะและท่าละกี่นาทีนะคะ อ่ะโอเคค่ะมาเลยค่ะน้อง ท่าที่1ค่ะเรามาเริ่มกันที่ท่าที่1นะคะเกี่ยวกับบริเวณกล้ามเนื้อส่วนไหนก่อนดีคะ
ส่วนคอค่ะใช่
ส่วนคอนะคะ เริ่มเลยค่ะน้องต้า
ก็คือเราจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณลำคอส่วนนี้นะคะก็คือว่าเราจะเอียงคอไปทางข้างๆตรงข้ามข้างที่เราปวดใช่เอียงคอไปก่อนเสร็จทีนี้เราก็จะใช้ขาแขนข้างอีกข้างหนึ่ง กดลำคอไว้ใช่แล้วก็ค้างไว้สักประมาณ10วินาที
อ๋อ อุ้ยรู้สึกตึงค่ะ
ตึงใช่ไหมคะใช่10 วินาที
ใช่ นับเท่าไหร่คะ10 วิ
10 วิค่ะ
10วิแล้วยังไงต่อคะ
ทีนี้เราก็จะปล่อยพอ10วิก็ปล่อยเสร็จก็ทำค้างไว้อย่างนี้ประมาณ10ครั้งต่อ1เซตค่ะ
อ๋อ10ครั้งต่อ1เซต
ใช่แต่ว่าเราต้องพยายามอย่าใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นช่วยเหมือนกับว่าที่เราอาจจะเอียงตัวไปอย่างนี้ค่ะใช่ให้ฟิก
อ๋อ ไม่ใช่ว่า คือเราออกกำลังคอใช่ไหมคะแต่ว่าไปทั้งตัวแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะก็เอาเฉพาะปวดตรงไหนเอาเฉพาะตรงนั้นคอก็แบบนี้สลับไปมาซ้ายขวาใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็ไม่ได้ ใช่ค่ะ
นี่คือท่าที่1ค่ะท่าที่2ค่ะท่าที่2คือ
ท่าที่สองนะคะก็จะเป็นลำคอเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อลำคออีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเราก็จะเอียงคอเหมือนเดิมเอียงคอเหมือนเดิมแล้วก็เราก็จะหมุนคอขึ้นด้านบน
ท่าไหนคะ
ใช่แล้วก็กดคอเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อ
เอาแขนอีกข้างมากด
อ๋อ แล้วก็เหมือนเงยขึ้นมาเหมือน
ใช่
เอียงคอแล้วก็
ใช่แล้วตัวนี้มันก็จะรู้สึกตึงๆแต่ว่ามันจะเป็นคนละกล้ามเนื้อที่สามารถส่งผลต่อร่างกายเราได้เหมือนกัน
อันนี้ทำกี่วิคะ
ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ10วิทำ10 ครั้ง
10 วินะคะ10วิ เซตหนึ่ง10รอบ
10รอบแล้วก็วันละ3เซตต่อวันใช่
ทำ 3 เซต ก็คือซ้ายขวานะคะอ่ะท่าที่3ค่ะท่าที่ 3
ท่าที่ 3นะคะก็คือก้มลงไปตรงๆเลยแล้วก็เอามือสองข้างกดที่ศีรษะไว้ แต่ว่าลำตัวต้องตรงนะโอเค
ไม่ใช่ไปแบบนี้ไม่ใช่นะคะไปเฉพาะคอ
ใช่ ใช่แล้ว อืม ก้มลง แล้วก็ยืดหลังขึ้นมาเอาคอลำตัวมาด้วยเหมือนก้มลงใช่ไหมคะแล้วก็เหยียดขึ้นมา เหยียดให้ไหล่พึงออกมาแล้วก็ก้ม
โอ้สบายมากเลยค่ะน้องต้า
สบายเนาะ
<laughs> ดิฉันชอบ
เหยียดออกมาใช่ก็ทำ10ครั้งเหมือนกัน
10 ครั้งนะคะ
ใช่
ท่าที่ 4 ค่ะ
ท่าที่4นะคะก็คือเอาแขนเหมือนซูเปอร์แมนเลยค่ะเอาแขนตั้งข้างๆอย่างนี้แล้วก็เอามืออีกข้างนึงมา แล้วก็เอียงตัวให้เยอะๆให้มารู้สึกตึงๆใช่
อ๋อเอียงด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ โอ้อันนี้รู้สึกว่ามันไปเอวไปอะไรด้วยไหม
ตึงใช่ไหมคะ ใช่มันจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ลำตัวด้านข้างด้วย
อ๋อ
สลับกันสองข้าง นับค้างไว้10วิเหมือนเดิมนะคะ ใช่ ท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้ายท่าที่ 5 ค่ะ
ท่าที่ 5นะคะอันนี้เราสามารถหาพวกขวดน้ำก็ได้มาจับไว้ให้มันมีแรงต้านมันจะได้มีการเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายบ่าของเราด้วยได้
อ๋อ เหมือนถ่วงเหรอคะอ๋อเหมือนถ่วง
ใช่เป็นแรงถ่วงน้ำหนักใช่
อ่ะค่ะยังไงคะ
แล้วก็ยกไหล่ขึ้นมา เริ่มแรกนะคะเราจะนั่งเราจะยืนหลังตรงใช่แล้วก็ยกไหล่ขึ้น
ตรง ท่านี้นั่งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ยกไหล่ขึ้นก่อนแล้วก็หมุนไหล่ไปด้านหลัง
อ๋อหมุนด้วย
ใช่ หมุนด้วย ทำเลย10ครั้งเหมือนกัน ใช่
เออท่านี้มันตึงด้านหลังเนาะ
จะโดนตรงบ่าแล้วมันจะรู้สึกไม่เมื่อยหน่อยหลังทำ
อืม
แต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เวลาเราทำงานมันก็จะโอเคกล้ามเนื้อมันก็รองรับกับการงานที่เราทำได้
อืม ก็คือทำไปด้านหลังแล้วต้องกลับมาไหมคะเห็นบางท่ามีกลับมาแบบนี้ด้วยไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะใช่ไปด้านหลังพอ
อ๋อไปหลังอย่างเดียวนะคะ อา
โอเค ค่ะท่านี้นะคะซึ่งทุกคนก็ชอบกันใช่ไหมคะนั่งท่านี้มันคือมันสบายมันปล่อยตัวปล่อยใจได้สบายเลยแต่ว่าท่านี้คือถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงพอเนี่ยมันจะทำให้หลังของเราเนี่ยเกิดอาการปวดได้คือทุกคนสามารถนั่งท่านี้ได้นะคะถ้ากล้ามเนื้อของเราแข็งแรงพอแต่ว่าสำหรับคนที่กล้ามเนื้อไม่ได้แข็งแรงพอเนี่ยเรามีท่าที่จะทำให้เกิดการป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะซึ่งก็คือเป็นการนั่งหลังตรงนะคะ หลังตรง ไหล่ผึ่งนะคะพยายามอย่านั่งงอห่อไหล่อย่างนี้ใช่แล้วก็มือเราเนี่ยก็จะต้องวางบริเวณ หน้าขาไว้ส่วนขาเราก็ต้องนั่งเป็นตรง90องศาอย่างนี้นะคะมันจะได้ไม่เกิดการหดเกร็งอันนี้คือท่าที่ถูกหลักตามกายศาสตร์นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะนั่งท่านี้บ่อยมากเกินไปนะคะเพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเราก็หดเกร็งเหมือน ตัวโรคที่แบบว่าการใช้กล้ามเนื้อ เป็นระยะเวลานานต่อเนื่องนะคะจะทำให้เกิดอาการปวดหลักที่ดีก็คือเราควรที่จะเกิดการออกกำลังกายหรือว่าเกิดการเคลื่อนไหวให้ได้มากที่สุดใช่ไม่ควรนั่งติดต่อเป็นระยะเวลานานค่ะ
สรุปหน่อยค่ะว่าวันนี้เราจะ ห่างไกลบอกลาเกี่ยวกับโรค Office Syndrome เนี่ยยังไงได้บ้างคะ
ฝากถึงทุกคนเลยนะคะ เวลาการทำงานเนี่ยก็ควรที่จะลุกขึ้นบ้างในบางโอกาสเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานนานเกินประมาณ 4-5 ชั่วโมงมันก็จะรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตึงๆบริเวณบ่าใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะเป็นจุดแรกที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
มีอาการปวดจี๊ดขึ้นหัวอะไรอย่างนี้ใช่เราควรที่จะว่าสลับเวลาเหมือนไปดูหาเพื่อนไปดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายแล้วก็เวลาเรานั่งอ๋ออยากฝากอีกอย่างหนึ่งค่ะเวลาเรานั่งเนี่ยเราชอบจะก้มหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่เราไม่ควรที่จะก้มอย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นการป้องกันอย่างหนึ่งเวลาเรานั่งเนี่ยก็จะควรที่จะยืดลำตัวขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่ามองตรงหน้าจอ มือเนี่ยก็วางประมาณ90องศาที่หน้าจอคอมนะคะแล้วก็ตาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะก้มเกินไปหรือว่าเงยหน้ามากเกินไปก็ประมาณระดับสายตาก็จะช่วยอย่างหนึ่งก็หลังเนี่ยก็ พิงพวกเก้าอี้ใช่หรือว่าถ้าพิงไม่ได้ก็เอาพวกหมอนมารองไว้ก็ได้ค่ะ
อา คือสรุปง่ายๆก็คือว่าหลังก็ควรที่จะตรง
ใช่หลังตรงใช่
ใช่ไหมคะ หลังตรงนะคะ
โอเค
อ่ะน้องฟิล์มมีอะไรเสริมไหมคะนี่ก็เป็นนักกายภาพบำบัดเหมือนกันแต่วันนี้มาเป็นผู้ป่วยให้เราบางท่านอาจจะเคยได้รับชมการให้ความรู้ของน้องฟิล์มไปแล้วน้องฟิล์มอยากเสริมอะไรไหมคะ
ครับก็จริงๆก็สรุปง่ายๆเลยครับพยายามเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อบ่อยๆอย่าให้กล้ามเนื้ออยู่นิ่งๆให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่กล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาครับกับ2ก็คือพยายามที่จะออกกำลังเพิ่มความทนทานกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเยอะๆให้มันรองรับกับงานรองรับกับ
อืม
กิจวัตรประจำวันที่เราทำเมื่อใดก็ตามที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงกว่าทนทานกว่าเนี่ยโอกาสการบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะเกิดได้ต่ำครับ
อืมค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะถือว่าทุกท่านนะคะก็อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่สามารถปฏิบัติตนเองได้นะคะเพื่อป้องกันนะคะโรค Office Syndrome นะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าการบอกลาโรค Office Syndrome นะคะที่เกิดได้บ่อยในวัยทำงานของเรานะคะมีวิธีการดูแลรักษาป้องกันยังไงนะคะก็ฝากทุกท่านนะคะออกกำลังกายนะคะด้วยตนเองที่บ้านนะคะตามท่าที่เราแนะนำไปนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะถ้าหากว่าต้องการข้อเสนอแนะนะคะหรืออยากจะขอความช่วยเหลือให้ความรู้เรื่องใดนะคะก็สามารถติดตามนะคะเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะหรือช่องทางการติดต่อสายด่วนนะคะ1510นะคะหากทุกท่านนะคะต้องการความรู้ใดๆที่เสริมขึ้นมาหรืออยากจะแนะนำอะไรนะคะหรือต้องการความช่วยเหลือนะคะสามารถแชทข้อความมาได้นะคะอย่าลืมนะคะ1510ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันพันตรีหญิงอลิสาอนายาตุลาจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่46สังกัดโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ